VOA News.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง VOA ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันพุธที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนิติการกำลังวัน ร่วมด้วยคุณรัตพลอ่อนสนิทร่วมดำเนินรายการวันนี้สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ ยอดเสียชีวิตแผ่นดินไหวตุรกีซีเรียทะลุ 41,000 ราย เหตุยิงกราดที่มหาวิทยาลัยรัฐมิชิแกนเสียชีวิต 3 คนบาดเจ็บอีก 5 คน กองทัพอเมริกันเผยพบเซ็นเซอร์สอดแนมติดบอลลูนจีนที่ยิงตกกลางทะเล ด้านไต้หวันขู่พร้อมยิงบอลลูนจีนหากพบล่วงล้ำน่านฟ้า เริ่มแล้วการประชุมความมั่นคงที่เยอรมนีหารือสงครามยูเครนพ่วงความตึงเครียดจีนสหรัฐ อดีตหน่วยรบพิเศษสหรัฐร่วมกวาดล้างทุ่นระเบิดในยูเครน นิกกี้ เฮลีย์ประกาศลงสมัครตัวแทนพรรครีพับลิกันชิงประธานาธิบดีปีหน้าท้าชนทรัมป์ ช่วงเศรษฐกิจนะคะเงินเฟ้อสหรัฐเดือนมกราคมลดความร้อนแรงแต่ราคาสินค้ายังเพิ่มและค่าเช่าบ้านพุ่งและส่งท้ายวันนี้ไขข้อข้องใจผู้หญิงมีความเห็นอกเห็นใจมากกว่าผู้ชายจริงหรือรอติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะไปอัปเดตสถานการณ์เหตุแผ่นดินไหวตุรกีซีเรียนะคะซึ่งล่วงเลยมากว่าสัปดาห์แล้วนะคะคุณรัตพลโดยทางทีมกู้ภัยของตุรกีนะคะก็ช่วยผู้รอดชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวมาได้อีก9คนในวันอังคารนะคะท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นซึ่งเป็นอุปสรรคต่อภารกิจการช่วยเหลือนะคะขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวล่าสุดนี้ทะลุ
ครับ
41,000 รายไปแล้วนะคะโดยประธานาธิบดีตุรกีเรจิป เทยิป เออร์โดวันระบุในวันอังคารว่าเรากำลังเผชิญภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่ที่ไม่เพียงแค่ในประเทศของเราเท่านั้นแต่ยังเป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติด้วยพร้อมกันนี้ยังบอกว่าได้รับทราบปัญหาของทีมกู้ภัยแผ่นดินไหวขนาด 7.8 และ 7.5 ที่เขย่าตุรกีซีเรียเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์และบอกว่าสถานการณ์นั้นอยู่ในการควบคุมแล้วนะคะด้านสหประชาชาติค่ะระบุว่ากรอบระยะเวลาการกู้ภัยนั้นใกล้จะสิ้นสุดแล้วและหันมามุ่งเน้นเรื่องการจัดหาที่พักพิงของผู้ประสบภัยเรื่องอาหารและโรงเรียนที่รองรับผู้ประสบภัยนะคะและทางทีมกู้ภัยจากรัสเซียก็เตรียมถอนทีมค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งในตุรกีและซีเรียด้วยแล้วด้านกลุ่ม White Helmets นะคะบอกว่าภารกิจการค้นหาผู้รอดชีวิตในซีเรียนั้นก็ใกล้จะยุติและข้อมูลของทางสหประชาชาติค่ะประเมินว่าผู้คนในซีเรียเกือบ 9 ล้านคนได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะคะ ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตฝั่งตุรกีค่ะก็อยู่ที่ 5,341 คนนะคะ ฝั่งซีเรียคุณณัฐพล
ครับ
อยู่ที่กว่า 5,814 คนนะคะ ขณะที่ประชาชนกว่า 2,200,000 คน อพยพจากพื้นที่เสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวเลวร้ายไปแล้วนะคะ ตามการเปิดเผยของทางผู้นำตุรกีค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวประเด็นของบอลลูนจีนที่ตกกลางทะเลในฟากฝั่งสหรัฐกันบ้าง วันนี้มีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างคะ
ครับบอลลูนนี่เป็นข่าว มานานหลายวันแล้ววันนี้มี2ข่าวด้วยคุณนิติการ
ค่ะ
เริ่มข่าวแรกนะครับเกี่ยวข้องกับกองทัพอเมริกันครับคือกองทัพสหรัฐเนี่ยเปิดเผยในวันจันทร์นะว่าสามารถกู้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์สำคัญจากบอลลูนที่ต้องสงสัยว่าเป็นของจีนแล้วก็ทำปฏิบัติการสอดแนมนะซึ่งถูกสหรัฐนั้นสอยตกลงที่ฝั่งรัฐเซาท์แคโรไลนาของอเมริกาเมื่อวันที่4กุมภาพันธ์นะซึ่งสิ่งที่พบเนี่ยบอกว่าพบเซ็นเซอร์ที่เชื่อว่าถูกใช้ในการสอดแนมข้อมูลข่าวกรองต่างๆด้วยนะ กองบัญชาการซีกโลกเหนือของกองทัพอเมริกันหรือว่า Northern Commander มีแถลงการณ์ครับว่าเจ้าที่สามารถเก็บกู้ซากชิ้นส่วนสำคัญจากจุดที่ตกได้รวมถึงเซ็นเซอร์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ตลอดจนโครงสร้างหลักของบอลลูนนะ บอลลูนดังกล่าวนั้นจีนได้ปฏิเสธนะว่าไม่ใช่ของรัฐบาลปักกิ่งลอยข้ามมาสหรัฐและแคนาดาเป็นเวลารวม1สัปดาห์ก่อนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนั้นมีคำสั่งให้ยิงตกนอกชายฝั่งดังกล่าวซึ่งเรื่องนี้ทำให้เกิดความตึงเครียดในความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนและรัฐมนตรีต่างประเทศอเมริกันก็ได้ประกาศเลื่อนการเยือนจีนทันทีหลังจากเรื่องนี้ตกเป็นข่าวนะครับ ต่อมากองทัพอเมริกันได้ตรวจค้นหาบอลลูนและวัตถุอื่นๆบนน่านฟ้าของทวีปอเมริกาเหนือนำไปสู่การยิงวัตถุที่ไม่ระบุประเภทตกอีก3ครั้งนะครับระหว่างวันศุกร์จนถึงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณอธิการ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามครับยังไม่มีการเปิดเผยชัดเจนนะว่าวัตถุลอยฟ้าอีก3ชิ้นนั้นคืออะไรใครเป็นคนสร้างและมีจุดประสงค์ในการสอดแนมด้านข่าวกรองหรือไม่ครับ
ค่ะในวันจันทร์นะคะ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐลอยออสตินค่ะ ออกมากล่าวบรรเทาความกังวลของประชาชนอเมริกันนะคะ ต่อประเด็นเรื่องของวัตถุปริศนาเหล่านั้น โดยบอกว่าผมต้องการรับรองกับชาวอเมริกันว่าวัตถุเหล่านั้นไม่ได้สร้างภัยคุกคามด้านการทหารต่อผู้ที่อยู่บนพื้นดินแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามวัตถุดังกล่าวค่ะ สร้างความเสี่ยงต่อการบินพลเรือน และอาจมีภัยคุกคามด้านการรวบรวมข้อมูลข่าวกรองนะคะ ทั้งนี้วัตถุทั้ง3ชิ้นซึ่งมีขนาดเล็กกว่าบอลลูนสอดแนมของจีน ที่ถูกยิงตกนอกชายฝั่งรัฐ阿拉สกาและเหนือรัฐมิชิแกนของสหรัฐ รวมทั้งบริเวณเหนือแคว้นยูคอนของแคนาดา ทางรัฐมนตรีออสตินยืนยันว่ายังไม่สามารถเก็บกู้ซากของวัตถุทั้ง3ชิ้นนั้นได้นะคะ และถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐยังไม่ระบุถึงความเชื่อมโยงของบอลลูนสอดแนมและวัตถุอีก3ชิ้น แต่ว่าทางนายกรัฐมนตรีแคนาดาค่ะจัสติน ทรูโดก็ยืนยันว่าวัตถุลอยฟ้าทั้ง 4 ชิ้นที่ถูกยิงตกนั้นมีความเชื่อมโยงกัน แต่ว่าไม่ได้ออกมาเปิดเผยรายละเอียดอื่นๆออกมาค่ะคุณรัตพล ทีนี้ที่น่าสนใจคือตอนนี้มีท่าทีของทางไต้หวันออกมานะคะ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องบอลลูนเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับกลายเป็นประเด็นที่ทุกคนให้ความสนใจนะข้ามไปฝั่งไต้หวันกันบ้างนะครับ
ค่ะ
กระทรวงกลาโหมของไต้หวันก็ประกาศกร้าวในวันอังคารนะครับว่าพร้อมยิงวัตถุต้องสงสัย ว่าเกี่ยวข้องกับทางทหารที่มาจากจีนและถ้าเข้าใกล้ฝั่งไต้หวันนะฮะตอนนี้ก็กลายเป็นประเด็นร้อนในฝั่งไต้หวันเช่นกันคุณธิการ
ค่ะ
พลตรีหวงเว่นฉีนะครับผู้ช่วยรองประธานคณะเสนาธิการทหารด้านข่าวกรองกล่าวกับสื่อไต้หวันว่า ได้ถ้า กล่าวกับสื่อไต้หวันนะว่าได้เตรียมตั้งการ์ดรับมือการลุกล้ำใดๆแต่ยังไม่พบสิ่งที่ล่วงล้ำแนวป้องกันในขณะนี้นะครับนอกจากนี้ยังระบุว่าทางฝ่ายไต้หวันนั้นไม่เห็นลูกบอลลูนสอดแนมที่ส่งมาจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนในน่านน้ำใกล้ไต้หวันแต่บอลลูนหลายลูกที่พบรอบไต้หวันใช้ในการสำรวจด้านสภาพอากาศซึ่งมีขนาดเล็กน้ำหนักเบาและสามารถ ระเบิดได้หลังจากขึ้นไปอยู่ที่สูงซึ่งอาจจะเป็นอันตรายได้ซึ่งจนถึงตอนนี้ไต้หวันยังไม่พบเป้าหมายที่ต้องใช้การรับมือขั้นรุนแรงในเวลานี้นะครับทางด้านโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศจีนนะคุณธิการ
ค่ะ
หวังเหวินปินกล่าวว่าการที่สหรัฐยิงบอลลูนจีนตกถือเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุอย่างชัดเจนรัฐบาลปักกิ่งระบุว่าบอลลูนดังกล่าวนั้นใช้เพื่องานวิจัยด้านอุตุนิยมวิทยาที่พลัดหลงเข้าไปในน่านฟ้าสหรัฐนะครับทางด้านทำเนียบขาวให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการยิงวัตถุไม่ระบุประเภททั้ง3ตกไปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับว่าไม่พบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าวัตถุทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเพื่อการสอดแนมเหมือนกับกรณีบอลลูนจีนหรือไม่ครับ
ค่ะก็ยังเป็นประเด็นที่เราติดตามกันอยู่นะคะ ขยับไปที่การเยือน จีนของผู้นำอิหร่านนะคะ ทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนก็กล่าวในวันอังคารนะคะ เรียกร้องให้มีการหาทางออกในประเด็นนิวเคลียร์อิหร่าน โดยทางผู้นำจีนได้กล่าวกับประธานาธิบดีเอบราฮิมไรซีแห่งอิหร่านนะคะ ระหว่างการเดินทางเยือนกรุงปักกิ่งเมื่อวันอังคารว่าจีนจะยังคงมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการหารือเพื่อรื้อฟื้นการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์ของอิหร่านโดยภายใต้สนธิสัญญาว่าด้วยโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเมื่อปี 2015 นะคะ ที่มีประเทศร่วมลงนามในสนธิสัญญาไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีรัสเซียจีนและสหภาพยุโรปมุ่งควบคุมการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านเพื่อแลกกับการยกเลิกมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจนะคะ แต่ว่าในปี 2018 เราก็ทราบกันว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ถอนตัวจากข้อตกลงดังกล่าวนะคะ แล้วก็นำมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจกลับมาบังคับใช้กับทางอิหร่านนะคะ ซึ่งทางจีนก็ออกมาวิจารณ์สหรัฐในการถอนตัวจากข้อตกลงนี้และค้านด้วยว่าสหรัฐก็ควรเป็นฝ่ายเริ่มต้นในการรื้อฟื้นข้อตกลงนี้ด้วยค่ะ
ครับก่อนหน้าการเยือนจีนของผู้นำอิหร่านนะครับที่เริ่มต้นในวันอังคารประธานาธิบดีไรซีได้เขียนบทความในบทบรรณาธิการของ People's Daily นะครับว่าจีนและอิหร่านเชื่อว่านโยบายที่ดำเนินการเพียงฝ่ายเดียวหรือว่า unilateralism และมาตรการรุนแรงอย่างเช่นมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมนะและเป็นสาเหตุหลักของวิกฤตและความไม่ปลอดภัยในโลกนี้พร้อมยังได้กล่าวว่าความพยายามของอิหร่านในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกันนั้นไม่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในภูมิภาคและระหว่างประเทศนะครับ ด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนกล่าวครับว่า ไม่ว่าสถานการณ์ระหว่างประเทศและระดับภูมิภาคจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรจีนจะไม่ย่อหย่อนในการพัฒนาความร่วมมือฉันมิตรกับอิหร่านและส่งเสริมการพัฒนาความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างจีนและอิหร่านนะครับ จีนกล่าวว่าพร้อมที่จะกระชับความร่วมมือกับอิหร่านในด้านการค้าการเกษตรอุตสาหกรรมและโครงสร้างพื้นฐานเช่นเดียวกับการนำเข้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูงของอิหร่านด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้คุณนิติการ
ค่ะ
ทั้งสองผู้นำให้คำมั่นว่าจะเสริมสร้างความเป็นมิตรอันเข้มแข็งหลังพบกันนอกรอบในการประชุมสุดยอด Shanghai Cooperation Organization หรือว่า CSO ที่อุซเบกิสถานเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ
ค่ะไปดูอีกการประชุมที่ต้องจับตากันในสัปดาห์นี้นะคะบรรดาผู้นำโลกก็จะเข้าร่วมการประชุมด้านความมั่นคงมิวนิกค่ะก่อนครบรอบ1ปีที่รัสเซียส่งทหารรุกรานยูเครนนะคะและมีขึ้นในขณะที่กำลังเกิดความตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐกรณีการสอดแนมข้ามประเทศนะคะโดยรองประธานาธิบดีสหรัฐคามาลาแฮร์ริสจะเดินทางไปร่วมประชุมประจำปีนะคะซึ่งจะใช้เวลา3วันเริ่มต้นตั้งแต่วันศุกร์แล้วก็จะมีนายกรัฐมนตรีเยอรมนีโอลาฟโชลส์ประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอมานูเอลมาครองเลขาธิการนาโตเยนสโตลเทนเบิร์กและรัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้เข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้นะคะประเด็นสำคัญในการหารือนะคะก็หนีไม่พ้นเรื่องของสงครามยูเครนนะคะที่จะครบ1ปีในวันที่24กุมภาพันธ์นะคะซึ่งทางยูเครนก็ยังขอความช่วยเหลือทางการทหารเพิ่มเติมจากชาติพันธมิตรอยู่แล้วก็จะมีการคุยกันเรื่องการส่งความช่วยเหลือรอบใหม่กับยูเครนรวมถึงการจัดระเบียบโลกใหม่เพื่อรับมือกับกรณีการรุกรานประเทศอื่นเช่นเดียวกับที่รัสเซียทำอยู่นะคะนอกจากนี้หนีไม่พ้นความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐสืบเนื่องจากเหตุบอลลูนสอดแนมที่สหรัฐยิงตกไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็จะเป็นประเด็นในการหารือในวันศุกร์นี้ด้วยเช่นกันนะคะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องยูเครนค่ะอดีตทหารในหน่วยรบพิเศษสหรัฐนะคะยังเดินหน้าช่วยเหลือผู้คนในยูเครนอยู่ด้วยทักษะในการเก็บกู้ระเบิดที่เขาเชี่ยวชาญในระหว่างที่สงครามยูเครนก็ดำเนินมาเกือบครบ1ปีแล้วนะคะซึ่งคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยมีรายงานของผู้สื่อข่าว
ครับ
VOA มาถ่ายทอดเสนอเพิ่มเติมค่ะ
Boom. Found it.
I hate that sound. I dream
ครับในอดีตไรอันเฮนริกสันทำงานอยู่ในหน่วยรบพิเศษของกองทัพสหรัฐ หรือที่ถูกเรียกขานกันว่า Green Beret แม้ปัจจุบันเฮนริกสันจะเกษียณแล้ว แต่เขากำลังทำงานอยู่ในประเทศยูเครน เพื่อช่วยกวาดล้างทุ่นระเบิด ที่ยังหลงเหลือในบริเวณที่กองทัพรัสเซียถอยร่นทัพออกไป ทหารผ่านศึกสหรัฐรายนี้กล่าวนะครับว่าจากประสบการณ์ที่ถูกส่งไปประจำการในอัฟกานิสถานจำนวน 8 ครั้ง เขามุ่งมั่นอย่างแรงกล้าในการเข้าไปทำงานด้านมนุษยธรรมเพื่อช่วยเหลือยูเครน เฮนริกสันตั้งกลุ่มที่ไม่แสวงหาผลกำไรขึ้นมาในชื่อของ Tip of the Spear Landmine Removal เขาเดินทางไปกลับระหว่างสหรัฐและยูเครน รวมทั้งยังระดมทุนมาเป็นเวลาเกือบ 1 ปีแล้ว
When I came over to Ukraine in March, and then April, May timeframe, you started hearing a lot about civilians and kids
เฮนริสันเล่าว่าตัวของเขาเดินทางมาถึงยูเครนในช่วงเดือนมีนาคมเมษายนและพฤษภาคม
getting injured, killed from landmines, clusters, booby traps, and stuff like that.
ตอนนั้นได้ยิน ข่าวหนาหูว่าเด็ก ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจาก กับระเบิดระเบิดคลัสเตอร์
It really brought it back to me,
รวมถึงพวกกับดักต่างๆ
the pain and everything happened.
การที่เห็นเด็กต้องเผชิญเหตุการณ์เหล่านี้มันสร้างความรู้สึกเจ็บปวด เหตุผลหลักที่ลงมือช่วยกวาดล้างทุ่นระเบิดก็เพื่อเด็กๆ อดีตหน่วยรบพิเศษสหรัฐบอกนะครับว่าจากการลงพื้นที่ในยูเครน พบทุ่นระเบิดทั้งบนถนนและทุ่งหญ้าส่วนพื้นที่ภายในอาคารอพาร์ตเมนต์ตรวจพบทุ่นระเบิดอยู่ในตู้เก็บของในห้องครัว อีกทั้งยังพบว่ามีการซ่อนระเบิดไว้ในกระบะที่เก็บของเล่นสำหรับเด็ก
Ukraine is the most contaminated country at the world, and for this moment we have more than 200,000 square kilometers which is
แมรี่เอโคเปียน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกิจการ
not checked yet and not
ภายในของ ยูเครนกล่าวว่า เราเข้าใจว่ายูเครนเป็นประเทศที่มีทุ่นระเบิดมากที่สุดในโลกตอนนี้เรามีพื้นที่กว่า 200,000 ตารางกิโลเมตรที่ยังไม่ได้ตรวจสอบและกวาดล้างทุ่นระเบิด นี่แค่เฉพาะดินแดนที่เป็นอิสระจากการยึดครองของรัสเซียเท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า 10-30% ของระเบิดมือและทุ่นระเบิดจากรัสเซียยังไม่เคยเกิดการระเบิด ทำให้พื้นที่เหล่านี้อันตรายอย่างยิ่งสำหรับพลเรือนยูเครน ส่วนใหญ่แล้วเจ้าหน้าที่กวาดล้างทุ่นระเบิดจะมองหาคลัสเตอร์บอมและทุ่นระเบิดบริเวณถนน
Soldiers and deminers are dying all the time. We lost 3 deminers a couple days ago.
เฮนริสันเล่าถึงเหตุการณ์ ความสูญเสียว่ามีทหารและเจ้าหน้าที่กวาดล้างทุ่นระเบิดเสียชีวิตอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตไป 3 คน และเมื่อ 5 วันที่แล้วก็เสียชีวิตไปอีก 4 คน โดยยังเผยว่ากระบวนการกวาดล้างทุ่นระเบิดขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ เพราะภารกิจดังกล่าวมักจะทำในวันที่มีอากาศอบอุ่น เจ้าหน้าที่ชี้นะครับว่าจนถึงขณะนี้ทุ่นระเบิดจำนวนหลายแสนลูกได้ถูกกวาดล้างออกไปจากยูเครนแล้ว อย่างไรก็ดีทางการยูเครนกล่าวว่ากระบวนการทำลายทุ่นระเบิดจะต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย 7 ปี หลังสิ้นสุดสงคราม ดังนั้นบทบาทหน้าที่สำคัญของเจ้าหน้าที่เก็บกวาดทุ่นระเบิด คือทำให้แน่ใจว่าพลเรือนจะปลอดภัย กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้จัดสรรงบประมาณเกือบ 90 ล้านดอลลาร์สำหรับวัตถุประสงค์เพื่อการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในยูเครนรวมทั้งการฝึกอบรมและการจัดหาอุปกรณ์ที่ทันสมัย ปัจจุบันหน่วยกวาดล้างทุ่นระเบิดจะประกอบด้วยเจ้าหน้าที่จำนวน 5 คนและมีทีมงานทั้งหมดประมาณ 200 ทีมโดยยูเครนหวังว่าจะเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นเป็น 2 เท่าภายในต้นปี 2024 ส่วนเฮนริกสันเองยังไม่มีแผนการที่จะหยุดให้ความช่วยเหลือเช่นกันเพราะเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในสหรัฐเพื่อการระดมทุนสำหรับอุปกรณ์การเก็บกู้ระเบิดรวมทั้งมุ่งหน้ากลับยูเครนเพื่อเดินหน้าภารกิจนี้ต่อไป ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน
ขอบคุณมากค่ะ คุณคมสันค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะ และสามารถรับฟังหรืออ่านรายงานของเราได้อีกครั้ง ทางเว็บไซต์ voathai.com และติดตามเราผ่านทางช่องทางหลากหลายมากขึ้นทั้ง Facebook Instagram Twitter VOA Thai YouTube VOA Thai และเรามี Spotify ให้ได้ติดตามกันแล้วนะคะ ไปที่เหตุสะเทือนขวัญในมิชิแกนนะคะ ตำรวจในมิชิแกนเปิดเผยว่ามีเหตุยิงกราดที่มหาวิทยาลัยมิชิแกนสเตทเมื่อคืนวันจันทร์ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะคะ อย่างน้อย 3 คนนะคะ บาดเจ็บอีก 5 คนนะคะ โดยคริส รอสแมน รองหัวหน้าตำรวจประจำมหาวิทยาลัยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าผู้ต้องสงสัยเป็นชายวัย 43 ปี ที่ถูกพบเสียชีวิตนอกเขตมหาวิทยาลัยในเวลาต่อมานะคะ และพบบาดแผลจากอาวุธปืน ซึ่งเชื่อว่ามาจากการยิงตัวเองนะคะ หลังจากการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่รักษากฎหมาย โดยทางตำรวจระบุด้วยนะคะว่าผู้ต้องสงสัยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางมหาวิทยาลัย และยังไม่ทราบมูลเหตุจูงใจนะคะ และตำรวจกำลังสอบสวนในเรื่องนี้ โดยเหตุกราดยิงครั้งนี้เริ่มต้นที่อาคารห้องเรียนแห่งหนึ่งค่ะ ก่อนจะเกิดเหตุต่อเนื่องมาที่อาคารสหพันธ์นักศึกษาและทางมหาวิทยาลัยก็ประกาศให้ทุกคนหาที่หลบภายในตัวอาคารนะคะ ทั้งนี้มหาวิทยาลัยมิชิแกนสเตทนะคะวิทยาเขตอีสต์แลนซิงนะคะ มีนักศึกษาทั้งหมดราว 50,000 คน อยู่ห่างจากนครดีทรอยต์นะคะ ราว 145 กิโลเมตรนะคะ ไปที่ประเด็นการเมืองสหรัฐนะเข้มข้นอีกแล้วนะคุณรัตพลเพราะว่าล่าสุดในอดีตทูตสหรัฐประจำสหประชาชาตินิกกี้เฮลี่ประกาศลงสมัครเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันนะคะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี
ครับ
2024 ซึ่งหมายความว่าเธอต้องขับเคี่ยวกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะที่มีคะแนนนิยมนำหน้าคู่แข่งคนอื่นๆ ในการสำรวจล่าสุดของรอยเตอร์และอิปซอสนะคะ โดยเฮลี่เปิดตัวทางวิดีโอที่เผยแพร่ตามสื่อต่างๆในวันอังคารนะคะ โดยบอกว่าดิฉันนิกกี้เฮลี่ผู้ลงสมัครเป็นประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการทีเดียว เธอบอกว่าถึงเวลาแล้วของผู้นำรุ่นใหม่ ผู้ที่จะทำให้เกิดความรับผิดชอบด้านการคลังอีกครั้ง รวมทั้งปกป้องพรมแดนและสร้างความเข้มแข็งให้ประเทศของเรา ความภาคภูมิใจของเรา และวัตถุประสงค์ของเรา และว่าจีนกับรัสเซียกำลังเดินหน้า พวกเขาคิดว่าจะรังแกเราได้ พวกท่านควรรับรู้สิ่งที่เกี่ยวกับตัวดิฉัน คือดิฉันไม่ยอมแพ้ต่ออันธพาล และเมื่อคุณเตะโต้กลับไป มันจะยิ่งเจ็บกว่าเดิมเมื่อคุณใส่ส้นสูงค่ะ นี่ก็เป็นถ้อยแถลงของเธอนะคะ
ครับก็คือขับเน้นประเด็นความเป็นสตรีนะฮะ
ค่ะ
เฮลี่เนี่ยเคยดำรงตำแหน่งทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติปีคศ 2017 ถึง 2018 นะในสมัยของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะครับก่อนหน้านี้เธอเคยเป็นผู้ว่าการรัฐเซาท์แคโรไลนา โดยคาดว่าเธอนั้นจะกล่าวปราศรัยเป็นครั้งแรกหลังประกาศตัวลงสมัครในวันพุธที่รัฐเซาท์แคโรไลนานะครับเฮลี่วัย 51 ปีคุณนิการ
ค่ะ
เป็นบุตรสาวของผู้อพยพชาวอินเดียนะที่เข้ามาสหรัฐซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าในเขตชนบทของเซาท์แคโรไลนาและเธอเป็นที่รู้จักในพรรครีพับลิกันในฐานะผู้ที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมนะซึ่งผู้สนับสนุนเนี่ยบอกว่าเธอสามารถพูดถึงประเด็นเพศสภาพและสีผิวได้อย่างหนักแน่นน่าเชื่อถือนะที่ผ่านมาเฮลี่นั้นพยายามสร้างภาพพจน์ของเธอในฐานะผู้ปกป้องผลประโยชน์ของสหรัฐในต่างประเทศ โดยในช่วงที่เธอดำรงตำแหน่งทูตอเมริกันประจำ UN เธอได้ช่วยถอนสหรัฐออกจากความตกลงนิวเคลียร์ที่ทำไว้กับอิหร่านซึ่งลงนามในสมัยอดีตประธานาธิบดีโอบามาแต่ไม่เป็นที่ชื่นชอบของริพับลิกันนะฮะ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามผลการสำรวจความคิดเห็นของคนอเมริกันที่จัดทำโดย Reuters Ipsos เมื่อวันที่ 6-13 กุมภาพันธ์แล้วก็เผยแพร่ในวันอังคารชี้ให้เห็นนะครับว่าผู้ที่นิยมในพรรครีพับลิกันเพียง 4% นะ ที่สนับสนุนเฮลลี่ขณะที่ทรัมป์นำอยู่ที่ 43% ตามมาด้วยผู้ว่าการรัฐฟลอริดารอนเดซันติสที่ 31% นะครับทั้งนี้คาดว่าอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้จะมีการประกาศตัวการแข่งเป็นตัวแทนรีพับลิกันลงชิงชัยแย่งเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐอีกหลายคนนะหลายคนที่ถูกจับตามองนะคุณนิติการ
ค่ะ
รวมถึงอดีตรองประธานาธิบดีไมค์เพนส์นะ
อืม
วุฒิสมาชิกทิมสกอตจากเซาท์แคโรไลนาและผู้ว่าการรัฐนิวแฮมป์เชอร์คริสซูนูนูเป็นต้นครับ
เข้มข้นนะคะก่อนศึกเลือกตั้งที่จะมาถึงในปีหน้านะคะไปเช็คสภาพตลาดหุ้นสหรัฐวันนี้กันคุณณัฐพลดาวโจนส์นะคะลบ157จุดที่
ครับ
34,089 จุด S&P ลบ1จุดค่ะที่ 4,136 จุด NASDAQ บวก68จุดนะคะที่ 11,960 จุดราคาทองคำบวก 0.07% ที่ 1,864 ดอลลาร์กับอีก70เซนต์ต่อออนซ์ค่ะแต่ดูเหมือนว่าทิศทางเงินเฟ้อสหรัฐนี่ลดดีกรีความร้อนแรงลงสักหน่อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับลดความร้อนแรงแต่ว่าก็ยังถือว่าเพิ่มขึ้นนะ คือมีรายงานนะบอกว่าดัชนี ราคาผู้บริโภคในสหรัฐนั้นยังคงเพิ่มขึ้นในเดือนมกราคมนะฮะส่งผลให้คนอเมริกันยังต้องแบกค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นทั้งค่าอาหารค่าเช่าบ้าน แม้ว่าอัตราเงินเฟ้อนั้นจะเพิ่มขึ้นในอัตราที่ช้าลงแล้วก็ตามนะครับ รายงานของกระทรวงแรงงานสหรัฐเมื่อวันอังคารระบุว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI เพิ่มขึ้น 0.5% ในเดือนที่แล้วนะฮะซึ่งเป็นไปตามที่คาดการไว้ลดลงจากระดับที่เพิ่มขึ้น 1% ในเดือนธันวาคมโดยรายงานชี้ว่าค่าเช่าบ้านรวมทั้งต้นทุนค่าน้ำมันและพลังงานที่เพิ่มขึ้นคือปัจจัยหลักที่ทำให้ CPI สูงขึ้นนะครับ ราคา สินค้าอาหารต่างๆก็สูงขึ้นนะเฉลี่ย 0.5% เมื่อเดือนที่แล้วโดยเฉพาะเนื้อสัตว์ปลาและที่สำคัญเราพูดกันบ่อยๆเลยไข่ไก่คุณนิติการ
ค่ะ อืม
รวมทั้งอาหารแห้งต่างๆในขณะที่ราคาผักและผลไม้ลดลงนะ การเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อแม้จะเป็นไปในระยะในลักษณะที่ช้าลงกว่าเดิมแต่ว่านักวิเคราะห์นั้นเชื่อว่า จะมีผลทำให้เฟดหรือว่าระบบธนาคารกลางสหรัฐนั้นตัดสินใจใช้นโยบาย ขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับไม่สูงมากต่อไปจากนี้จนถึงช่วงฤดูร้อนปีนี้เพื่อควบคุมเงินเฟ้อครับคุณอธิการ
ก็ยังถือว่าเป็นทิศทางที่ต้องจับตานะคะสำหรับภาวะเงินเฟ้อในสหรัฐนะคะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันค่ะ
Voice of America, VOA, Washington.
ส่งท้ายกันวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะที่เกี่ยวข้องกับหัวจิตหัวใจของเรานะคะนักวิทยาศาสตร์เริ่มต้นไปศึกษานะคะว่าผู้หญิงนั้นมีความเห็นอกเห็นใจมากกว่าผู้ชายจริงหรือเปล่าโดยเป็นการค้นคว้าที่เก็บข้อมูลกว่า50ประเทศทั่วโลกเพื่อค้นหาคำตอบในเรื่องนี้นะคะซึ่งคุณธัญพรสุนทรวงศ์นำรายงานจากผู้สื่อข่าวเดบราบล็อกมาถ่ายทอดเสนอส่งท้ายค่ะ
ลุยซ่าพีทจากเมืองคูรัฐแคลิฟอร์เนียกล่าวว่า เธอสามารถเข้าใจความรู้สึกของผู้คนและมองเห็นมุมมองของคนอื่นๆได้เสมอ และมักจะรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นคนที่ต้องผ่านการหย่าร้างที่ยากลำบาก หรือคนรู้จักที่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน เธอมักจะรับฟังและแสดงความเห็นอกเห็นใจคนเหล่านั้นด้วยค่ะ พีทผู้มีทั้งลูกสาวและหลานสาวบอกกับ VOA ว่า เธอคิดว่าผู้หญิงมักจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ของผู้อื่น และสามารถเข้าใจความรู้สึกของพวกเขาได้ดีกว่านะคะ ทั้งนี้พีทอาจจะเป็นกรณีศึกษาในเรื่องของความเห็นอกเห็นใจที่หลายๆ คนสงสัยอยู่แล้วว่า ผู้หญิงมักจะมีความรู้สึกแบบนั้นมากกว่าผู้ชาย การศึกษาที่เผยแพร่เมื่อเดือนธันวาคมเมื่อปีที่แล้ว โดยนักวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ได้สำรวจผู้คนหลายหมื่นคนทั่วโลกเช่นเดียวกับการศึกษาอื่นๆ ที่ระบุว่าผู้หญิงสามารถเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้มากกว่าผู้ชาย ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นฐานครอบครัวหรือวัฒนธรรมแบบไหนก็ตามนะคะ เดวิด กรีนเบิร์ก นักวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นหัวหน้าในการศึกษานี้กล่าวว่า การค้นพบของเราเป็นหลักฐานชิ้นแรกๆเกี่ยวกับข้อเท็จจริงของเรื่องดังกล่าวนี้ค่ะ นักวิทยาศาสตร์พยายามที่จะวัดระดับการเอาใจใส่ทางความคิด ซึ่งก็คือการที่คนบางคนมีความเข้าใจว่าผู้อื่นอาจจะคิดหรือรู้สึกอย่างไร จากนั้นก็ทำนายว่าพวกเขาจะตอบสนองอย่างไรบ้าง ตัวอย่างเช่นหากมีเพื่อนบอกกับคุณว่าเขาอารมณ์เสียเพราะมีเรื่องไม่ลงรอยกับใครบางคน ถ้าคุณเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น คุณก็จะเข้าใจว่าเพื่อนของคุณรู้สึกอย่างไรโดยการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นค่ะ การศึกษาของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เป็นการศึกษาในหัวข้อนี้ที่ใหญ่ที่สุด โดยมีผู้เข้าร่วมทั้งชายและหญิงประมาณ 36,000 คนจาก 57 ประเทศนะคะ ซึ่งรวมไปถึงประเทศอียิปต์ อินเดีย โครเอเชีย และซาอุดิอาระเบียค่ะ การศึกษาพบว่าโดยเฉลี่ยแล้วผู้หญิงมีความเห็นอกเห็นใจทางความคิดสูงกว่าผู้ชายมากๆใน 36 ประเทศ และมีระดับที่ใกล้เคียงกับผู้ชายในอีก 21 ประเทศ แต่ไม่มีประเทศใดเลยที่ผู้ชายแสดงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากกว่าผู้หญิงค่ะ แครี แอลิสัน ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์กล่าวว่า การศึกษานี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความแตกต่างทางเพศที่สอดคล้องกันในวงกว้างในแต่ละประเทศ ภาษาและกลุ่มอายุ อย่างเช่นแซนดรา เมอร์ฟี่ นักสังคมศาสตร์ที่เมืองทาโคมาพาร์ค รัฐแมริแลนด์ ที่บอกว่าตัวเธอเองชอบการวิเคราะห์มาก แต่สามีของเธอซึ่งเป็นทนายกลับเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจความรู้สึกคนอื่นได้มากกว่านะคะ ในการวัดระดับความเห็นอกเห็นใจของผู้เข้าร่วมการศึกษานั้น นักวิจัยใช้สิ่งที่เรียกว่าการทดสอบดวงตาเพื่อวัดความสามารถของบุคคล ในการจดจำสภาพจิตใจหรืออารมณ์ของผู้อื่นค่ะ ผู้เข้าร่วมการศึกษาได้พิจารณาภาพถ่ายของการแสดงออกทางสีหน้าในรูปแบบต่างๆของผู้คน และคิดว่าคนคนหนึ่งอาจกำลังคิดหรือรู้สึกอะไรอยู่ โดยมองไปที่บริเวณรอบๆดวงตาของคนเหล่านั้น จากนั้นผู้เข้าร่วมการศึกษาจะได้รับลิสต์ของคำที่อธิบายถึงสิ่งที่ตนเห็นอย่างจำกัดนะคะ ซินเตีย แคชชิงส์ นักบำบัดซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงของศูนย์ Women's Emotional Wellness Center ในเมืองอเล็กซานเดรีย รัฐเวอร์จิเนียกล่าวว่า ผลการศึกษาพิสูจน์ได้ว่าผู้หญิงมีความเห็นอกเห็นใจมากกว่าผู้ชายค่ะ นอกจากนี้ แคชชิงส์ คิดว่าความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมาจากปัจจัยหลายอย่างนะคะ โดยส่วนใหญ่ต้องมาจากการเลี้ยงดูอบรมสั่งสอน การที่ผู้หญิงมีประสบการณ์ในการเข้าสังคมมากขึ้น และการที่หลายๆคนมีเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิงอีกด้วยค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณธัญพรค่ะ และที่จบไปคือข่าวสดสายตรงจาก VOA วันนี้ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณรัฐพลอ่อนสนิทผู้รายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Voice of America, Washington.
ค่ะ
สวัสดีครับ
Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะคุณรัตพลคุณนิธิการค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธีรรัตน์
สวัสดีครับ
คุณรัฐพลมีอะไรจะโต้แย้งผลวิจัยครั้งนี้ไหมคะ
ก็ฟังดูมีเหตุผลนะ
อืม
ว่าขึ้นอยู่กับเรื่องของการเลี้ยงดูแล้วก็คุณคบหาใครนะแล้วก็น่าสนใจที่วิธีการที่
ใช่
ได้ยินเสียงคุณรัฐพลมาแล้วค่ะ
เขา ครับผม
ค่ะ
ได้ยินไหมครับคือผมบอกว่าน่าสนใจที่ว่าวิธีการวัด การแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเครื่องเซ็นเซอร์ใช่ไหมวัดใกล้ๆตาเรา
อืม ใช่
อืม ซึ่ง
ค่ะ
เขาบอกทางนี้ทางนั้นนี่ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูแล้วก็คุณคบหาใครนะ
อืมแต่ว่าตรวจสอบโดยใช้ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
ค่ะ
แล้วก็มีการทิ้งท้ายไว้ว่าจริงๆก็มีหลายปัจจัยอย่างกับพื้นเพของเราคนใกล้ตัวสิ่งแวดล้อมต่างๆก็บ่มเพาะให้เราเนี่ยมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะและดิฉันไม่แน่ใจฟังไม่ทันเขาบอกไหมคะว่าทำไมผู้ชายถึงเห็นอกเห็นใจไม่มากไปกว่าผู้หญิง
ในนี้นี่คืออันนี้คือเป็นการสอบถามความคิดเห็นของผู้คนด้วยแล้วก็เก็บข้อมูลต่างๆด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ข้อมูลใหญ่นะคะแต่ว่าเรื่องที่เขียนไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยคือให้เหตุผลในลักษณะที่ว่าผู้หญิงมากกว่าผู้ชายแล้วก็ไม่มีประเทศไหนเลยที่ผู้ชายแสดงความเห็นอกเห็นใจมากกว่าผู้หญิงก็คือเป็นการเปรียบเทียบกันในเชิงเพศสภาพที่เห็นได้ชัดมากกว่านะคะ
สิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่าวิธีการของการวัดการแสดง
อืม อืม
ค่ะ
ความเห็นอกเห็นใจเนี่ย ไม่ทราบเหมือนกันว่าแต่ละเพศเนี่ยอันนี้ก็ตั้งคำถามนะ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ยแสดงความเห็นอกเห็นใจใน ท่าทีที่ต่างกันกับผู้หญิงหรือไม่ถ้าคุณใช้
จริงๆน่าจะไปต่อเรื่องนั้นด้วยนะ
ไม้บรรทัดเดียวกันแต่ว่าคน
อืม
หมายความว่าเพศมีส่วนในลักษณะของการแสดงออกเรื่องความเห็นอกเห็นใจเนี่ยไม้บรรทัดนั้นก็จะไม่สามารถวัดผู้ชายได้เท่ากับผู้หญิงถูกไหมครับ
นั่นสิ เพราะว่ามันเป็นการวิจัยที่บอกว่าใช้คำว่าเรื่องของความแตกต่างทางเพศเลยที่เป็นตัวบ่งชี้เรื่องของการแสดงความเห็นอกเห็นใจแต่จริงๆอย่างที่คุณรัฐพลบอกก็คือควรจะต้องลงลึกไปกว่านี้ว่าการแสดงออกถึงการความเห็นอกเห็นใจของผู้หญิงผู้ชายอาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้ซึ่งก็ควรที่จะลงลึกแล้วก็ศึกษาเรื่องนี้ต่อไปด้วยค่ะ
อืม
ผู้ชายอาจแสดงออกถึงความเห็นใจในการพาไปรับประทานอาหาร
โอ้โห
พาไปเที่ยวช้อปปิ้งมากกว่าจะแสดงอาการไปโอ้โลมปฏิโลมปลอบขวัญหรือเปล่านะ
ใช่หรือว่า
อันนี้ดิฉันก็ตั้งข้อสังเกตช่วยคุณรัฐพลค่ะ
ครับ หรือว่าแสดงออกด้วยกันช่วยเลยไม่ต้อง